หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า แม่น้ำอเมซอนไม่ใช่แค่สายน้ำธรรมดา แต่มันคือระบบนิเวศขนาดใหญ่ และเป็นอาณาจักรของนักล่าตัวฉกาจที่แข่งขันเอาชีวิตรอด โดยเฉพาะสัตว์ใต้น้ำอย่างปลาปีศาจที่ว่ากันว่าแม้แต่นักสำรวจยังต้องหวาดกลัว พวกมันบางตัวมีเขี้ยวที่แหลมคม บางตัวมีพิษที่ร้ายแรง ไปจนถึงบางตัวก็มีพละกำลังมหาศาล จนสามารถลากเหยื่อลงสู่ความมืดมิดของแม่น้ำได้ไม่ยาก ว่าแต่จะมีปลาตัวไหนบ้าง ทุกคนก็ต้องกดไลค์กด Subscribe และไปดูกันเลย หนึ่ง ปลาแวมไพร์ ท่ามกลางน้ำขุ่นและเงามืดของต้นไม้ ทันใดนั้นก็มีบางสิ่งพุ่งขึ้นจากผืนน้ำ มันคือไพยาร่า หรือปลาแวมไพร์ นักล่าดุร้ายแห่งอเมซอน ที่มาพร้อมกับเขี้ยวยาวถึง หก นิ้ว ที่สามารถเจาะทะลุร่างเหยื่อได้ในพริบตา มันโตได้ถึง หนึ่งจุดสอง เมตร หนักเกือบ สิบแปด กิโลกรัม และแม้ตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่มันเป็นยอดนักล่าที่เคลื่อนที่เร็ว และโจมตีอย่างรุนแรง น้ำเชี่ยวแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะร่างของมันถูกออกแบบมาให้ทะลุผ่านกระแสน้ำอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวที่สุดคือ เหยื่อของมันไม่ใช่แค่ปลาเล็ก แต่รวมถึงปิรันย่า ใช่แล้ว นักล่าฝูงที่ทุกคนกลัว อาจตกเป็นเหยื่อในชั่วพริบตา หากเผชิญหน้ากับพยาร่า และแม้ว่ามนุษย์จะไม่ใช่เหยื่อของมันโดยตรง แต่ถ้าคุณเผลอจับมันแบบไม่ระวัง หรือว่ายน้ำใกล้มันมากเกินไป โอกาสที่มันจะกัดคุณจนเลือดพุ่งก็มีสูง และคุณอาจจะรู้ตัวเมื่อสายไปแล้ว สอง ปลาอาราไพมา ในโลกของแม่น้ำอเมซอน นอกจากจะมีปลาที่ทำงานเป็นฝูงอย่างปลาปิรันย่า หรือปลาที่ซ่อนพิษไว้ในหางอย่างปลากระเบน ที่แห่งนี้ก็ยังมีนักล่าที่สู้ด้วยขนาดตัว นั่นคือปลาอาราไพมา ปลาน้ำจืดขนาดมหึมาที่สามารถเติบโตได้ถึง สาม เมตร และหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัม มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ปลาใหญ่ แต่มันเป็นหนึ่งในนักล่าที่ฉลาดและปรับตัวได้ดีเป็นอันดับต้นๆ ร่างกายของมันถูกหุ้มด้วยเกล็ดที่หนา และแข็งราวกับชุดเกราะ ซึ่งแข็งแรงมากพอที่จะป้องกันการโจมตีจากปิรันย่า หรือแม้แต่ฟันอันคมกริบของนักล่าตัวอื่น ถ้าคุณคิดว่าแม่น้ำเต็มไปด้วยอันตราย ปลาอาราไพมาก็คือสุดยอดนักรอดชีวิตที่ไม่ต้องกลัวใคร มันสามารถกลืนปลาเล็กปลาใหญ่ นกที่บินต่ำๆ หรือแม้แต่สัตว์เล็กที่พลาดตกน้ำ มันมีพฤติกรรมการล่าที่ไม่เหมือนใคร แทนที่จะว่ายไล่ล่าเหยื่อแบบฉลาม มันใช้วิธีพุ่งโจมตีจากใต้น้ำด้วยพลังอันมหาศาล และกลืนเหยื่อลงไปในพริบตา แม้มนุษย์จะไม่ได้เป็นเหยื่อหลักของมัน แต่ด้วยแรงกัดมหาศาล และแรงกระแทกก็รุนแรงมากพอ ที่จะทำให้คนที่เผลอเข้าไปใกล้ต้องเจ็บตัว ถ้ามันรู้สึกว่าถูกคุกคาม สาม ปลาดุกกูน ลองจินตนาการว่าคุณนั่งแช่ขาในน้ำ แล้วจู่ๆขาก็ถูกแรงฉุดมหาศาลกระชากลงใต้พื้นน้ำ นี่ไม่ใช่ฉากจากหนังสยองขวัญหรอกครับ แต่มันคือเรื่องเล่าของผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับปลาดุกกูนปีศาจแห่งแม่น้ำอเมซอน ที่สามารถโตได้ถึง สอง เมตร และหนักเกิน แปดสิบ กิโลกรัม แค่ขนาดตัวก็น่ากลัวแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นตำนาน คือพฤติกรรมล่าเหยื่อที่โหดร้าย และข่าวลือที่ว่ากันว่ามันเคยจู่โจมมนุษย์มาแล้ว ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยัน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนในท้องถิ่นก็ต่างหวาดกลัวกัน ในธรรมชาตินั้น มันเป็นสุดยอดนักล่าที่ใช้กลยุทธ์การล่าที่เงียบและทรงพลัง คล้ายกับปลาดุงขนาดยักษ์บางชนิด โดยอาศัยความได้เปรียบของร่างกายที่แข็งแรงและการพรางตัวที่แนบเนียน เมื่อตรวจจับได้ว่าเหยื่ออยู่ใกล้ มันจะอ้าปากและสร้างแรงดูดมหาศาล ดูดเหยื่อเข้าไปในพริบตา ซึ่งเหยื่อของมันจะเป็นพวกปลาขนาดเล็กจนถึงปลาขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอีกหลายชนิดด้วย สี่ ฉลามกระทิง เมื่อพูดถึงฉลาม เราหลายคนคงนึกว่า มันจะอยู่ในมหาสมุทรที่เป็นน้ำเค็มเพียงเท่านั้น แต่เชื่อไหมครับว่าในน้ำจืดเราก็สามารถพบมันได้เช่นกัน โดยเฉพาะฉลามกระทิง ฉลามที่สามารถว่ายจากมหาสมุทรเข้าสู่แม่น้ำจืดได้อย่างง่ายดาย และไม่ใช่แค่โผล่มาแค่ครั้งเดียว แต่มันสามารถอาศัยอยู่ในน้ำจืดได้เป็นเวลานาน โดยมีรายงานว่าพบฉลามกระทิงโผล่ในแม่น้ำอเมซอน และแม่น้ำอื่นๆทั่วโลกอยู่หลายครั้ง และความไร้กาจของมันนั้นก็เป็นที่น่าจดจำ มันมีแรงกัดที่สามารถบดกระดูกให้แหลกเป็นผุยผงได้ ด้วยพลังกัดถึง หนึ่งพันสามร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว บวกกับความไม่เกรงกลัว มันจึงล่าได้ทั้งปลา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ไปจนถึงจระเข้บางตัว ก็เคยตกเป็นเหยื่อของมัน นอกจากนี้ มันยังเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของฉลามที่โจมตีมนุษย์มากที่สุด รองจากฉลามขาว ฉะนั้น ใครมีโอกาสได้เห็นมัน ควรออกห่างโดยเร็ว จะปลอดภัยกว่า ห้า ปลาดุกปิไรบ้า ท่ามกลางผืนน้ำที่สิ่งมีชีวิตต้องแข่งขันกันเพื่อเอาตัวรอด บางตัวพึ่งพาความเร็ว บางตัวพึ่งพาพละกำลัง แต่ก็มีสัตว์ร้ายอีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่ต้องอาศัยลูกเล่นใดๆเลย แค่ขนาดร่างกายของมันเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอจะครองอาณาจักรใต้น้ำนี้ได้ ปิไรบ้าคือปลาดุกยักษ์แห่งอเมซอน ที่เป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันสามารถเติบโตได้ถึง สามจุดหก เมตร และหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัม ใช่แล้ว นี่คือปลาที่ใหญ่พอจะกลืนปลาตัวอื่นทั้งตัวได้ และมันไม่ใช่ปลาดุกขี้เกียจที่นอนก้นแม่น้ำ แต่มันคือนักล่าที่เคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบในเงามืด มันแค่ว่ายไปหาเหยื่อ เปิดปากขนาดใหญ่เท่ากับกะละมัง แล้วดูดทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเข้าไปในคำเดียว แรงดูดของมันรุนแรงพอจะทำให้ปลาขนาดเล็กถึงปานกลางหมดสิทธิ์หนี มันจนสามารถกลืนเหยื่อแบบทั้งตัว โดยไม่ต้องเสียเวลาเคี้ยว เหยื่อของมันส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาเล็กปลาใหญ่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำรวมถึงนกน้ำที่เผลอบินต่ำเกินไป ก็เคยลงไปอยู่ในท้องของมันแล้ว หก กระเบนน้ำจืดอเมซอน ในแม่น้ำอเมซอนมีสัตว์นักล่ามากมายที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวได้ไม่ยาก แต่รู้ไหมครับว่าสัตว์ที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่ตัวที่ว่ายไล่ล่า หรือจู่โจมด้วยความเร็ว แต่มันคือสัตว์ที่ซ่อนตัวเงียบๆ และรอให้คุณทำพลาดเอง กระเบนน้ำจืดอเมซอนเป็นสัตว์ที่พรางตัวได้อย่างแนบเนียน มันอาศัยอยู่ตามพื้นแม่น้ำและหลบซ่อนตัวอยู่ใต้โคลนหรือตะกอนทราย เมื่อเหยื่อหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆเดินผ่าน มันจะไม่หนีและไม่ขยับตัวจนกว่ามันจะถูกคุกคาม และถ้ามีบางสิ่งกดทับลงบนตัวมัน นั่นแหละคือจุดจบของเหยื่อ อาวุธลับของกระเบนน้ำจืด คือเงี่ยงแหลมที่อยู่ตรงโคนหาง ซึ่งเต็มไปด้วยพิษที่ทรงพลัง เงี่ยงของมันสามารถแทงทะลุผิวหนังมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย และบางครั้งมันก็แทงทะลุถึงกระดูก พิษของมันไม่ใช่แค่สร้างความเจ็บปวดแบบธรรมดา แต่มันสามารถทำให้เกิดอาการปวดรุนแรง และในบางกรณีเหยื่ออาจหมดสติจากความเจ็บปวด และจมน้ำตายไปเลย แต่สบายใจขึ้นมาหน่อย เพราะโดยส่วนใหญ่มันไม่ได้โจมตีเพื่อกินเหยื่อ แต่มันทำเพื่อป้องกันตัว แค่มนุษย์เราระวังตัว และไม่ต้องไปกวน มันก็อยู่ได้อย่างสบายใจ เจ็ด ปลาปิรันย่า ถ้าพูดถึงแม่น้ำอเมซอน ปลาปิรันย่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิต ที่ใครๆก็ต้องรู้จักกันดี แม้ถ้ามองเผินๆมันจะตัวเล็กน่ารัก แต่แท้จริงแล้ว มันกลับเป็นเครื่องจักรแห่งการฉีกกระชากเนื้อ ที่ธรรมชาติออกแบบมาให้ฆ่าได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ฟันของมันแหลมคมราวกับใบมีดโกน และถูกเรียงตัวเป็นแนว ที่สามารถตัดเนื้อออกจากกระดูกได้ในเสี้ยววินาที แรงกัดของมันไม่ใช่เล่นๆ แม้มันจะตัวแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร แต่แรงกัดของมันสูงถึง สามสิบ เท่าของน้ำหนักตัว ที่แรงกัดมากพอ จนสามารถตัดนิ้วของคุณได้เหมือนกรรไกรตัดกระดาษ และที่สำคัญ มันเป็นสุดยอดนักล่าที่ทำงานเป็นฝูง เมื่อฝูงของมันเริ่มเคลื่อนที่ ไม่มีเหยื่อใดที่ปลอดภัย มันสามารถฉีกกระชากเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ภายในไม่กี่นาที ลองนึกภาพฝูงปลาหลายร้อยตัวพุ่งเข้าหากระต่าย หรือลิงที่พลัดตกลงไปในน้ำ มันจะถูกฉีกเป็นเศษเนื้อ ก่อนที่มันจะมีโอกาสดิ้นรนครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำ แต่เห็นอย่างนี้ มันก็ไม่ได้เป็นนักล่าที่ไร้สติอย่างที่หลายคนเชื่อ จริงๆ แล้ว มันไม่ใช่ปลาที่ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าเหมือนในหนัง ที่อาจจะดูเวอร์ไปหน่อย เพราะปิรันย่าจะโจมตีเมื่อมีเงื่อนไขที่เหมาะสมเท่านั้น เช่นเมื่อพวกมันรู้สึกว่าถูกคุกคาม หรือเมื่ออาหารในบริเวณนั้นหายากจริงๆ เท่านั้น แปด ปลาเปคู เมื่อคุณมองลงไปในน้ำแล้วเห็นฟันเหมือนมนุษย์จ้องกลับมา นั่นอาจหมายความว่าคุณได้พบเจอกับปลาเปคู ปลาที่ดูเผินๆจะเหมือนปิรันย่า เพราะมันทั้งคู่เป็นญาติจากตระกูลเดียวกัน แต่ต่างกันตรงที่ปลาเปคูไม่ใช่นักล่าที่กินเนื้อเป็นหลัก มันเป็นปลากินพืชที่มีพฤติกรรมสงบกว่ามาก มันสามารถเติบโตได้ถึง หนึ่ง เมตร และหนักกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม ฟันที่คล้ายมนุษย์ของมันไม่ได้ใช้ฉีกเนื้อเหยื่อ แต่ใช้บดเคี้ยวเมล็ดพืช ผลไม้ และเปลือกถั่วแข็งๆที่ตกลงไปในน้ำ แต่อย่าปล่อยให้ฟันดูเป็นมิตรของมัน หลอกคุณ ปลาเปคูสามารถกัดได้แรงมาก แม้ว่ามันจะไม่ไล่ล่าหรือโจมตีเหยื่อแบบปิรันย่า แต่มันก็มีพละกำลังมหาศาล ถ้ามันรู้สึกถูกคุกคาม หรือถ้าคุณดันเอานิ้วไปใกล้ปากของมัน โอกาสที่นิ้วของคุณจะหายไปครึ่งหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริง นักตกปลาหลายคนเคยโดนกัดจนเลือดอาบ และมีบางรายต้องเย็บแผล เพราะเจ้าปลานี้คิดว่านิ้วของพวกเขาคือเปลือกถั่วที่มันชอบกินนั่นเอง เก้า ปลาไหลไฟฟ้า ปลาตัวนี้ไม่ต้องใช้เขี้ยวหรือพิษ เพราะมันมีพลังสายฟ้าเป็นอาวุธ แม้จะฟังดูเกินจริง แต่ปลาไหลไฟฟ้าตัวนี้แหละ คือนักล่าแห่งป่าอเมซอน ที่สามารถปล่อยไฟฟ้าแรงกว่าปลั๊กไฟบ้าน และทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตได้ทันที แม้จะเรียกว่าปลาไหล แต่มันไม่ใช่ปลาไหลจริงๆ แต่เป็นปลาน้ำจืดที่มีร่างยาวคล้ายงู โตได้ถึง สองจุดห้า เมตร และหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว คือมันสามารถปล่อยไฟฟ้าได้มากถึง หกร้อย โวลต์ ที่มากพอจะทำให้มนุษย์หมดสติหรือหัวใจวายได้ โดยมันจะใช้ไฟฟ้าเป็นอาวุธโจมตีแบบ สอง จังหวะ จังหวะแรก มันปล่อยไฟฟ้าอ่อนๆ เพื่อตรวจจับเหยื่อในน้ำขุ่น และจังหวะที่ สอง มันปล่อยไฟฟ้าระดับสูงสุด ทำให้กล้ามเนื้อเหยื่อล็อกทันที ไม่สามารถขยับได้ และจมน้ำไป ถึงแม้มันจะไม่ได้ไล่ล่ามนุษย์โดยตรง แต่ถ้าคุณเผลอลงไปในเขตหากินของมัน โอกาสไม่โดนช็อตก็แทบเป็นศูนย์ สิบ ปลาแคนดิรู ในบางครั้ง นักล่าอาจไม่ได้มาพร้อมกับขนาดตัวที่สามารถสังเกตได้ง่าย เพราะบางทีมันอาจใช้ความเล็กของมัน ในการโจมตีเหยื่อแบบเงียบๆ ปลาแคนดิลู คือปลาตัวเล็กที่มีฉายาว่าปลาแวมไพร์ ซึ่งเป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาดุกที่มีลำตัวเรียวยาว ไซส์เกือบโปร่งแสง ทำให้มันแทบจะมองไม่เห็นในน้ำ แม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กแค่ไม่กี่เซนติเมตร แต่มันคือหนึ่งในปลาที่ถูกขนานนามว่าอันตรายที่สุดของอเมซอน มันไม่ได้โจมตีด้วยความเร็ว หรือกัดกินเหยื่อด้วยแรงกัดมหาศาล แต่มันจะใช้วิธีแทรกซึมเข้าไปในร่างกายเหยื่อ และทำให้เหยื่อทุกข์ทรมานอย่างที่สุด จึงไม่แปลกที่มันจะถูกเล่าขานกันมานานที่สุดในหมู่นักสำรวจ เพราะว่ากันว่า ถ้ามีใครฉี่ลงน้ำ ปลาแคนดิรูจะสามารถว่ายเข้าสู่ท่อปัสสาวะของมนุษย์ แล้วฝังตัวอยู่ข้างใน ทำให้เหยื่อผู้นั้นต้องเผชิญกับความเจ็บปวดระดับนรก และอาจต้องผ่าตัดเพื่อเอามันออก นับจึงเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีใครต้องอยากสัมผัสกับตัวอย่างแน่นอน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับปลาแต่ละชนิดที่ว่ากันว่า พวกมันมีความร้ายกาจเป็นของตัวเอง แบบที่ใครก็ต้องไม่อยากเผชิญหน้ากับตัว ว่าแต่ทุกคนกลัวปลาชนิดไหนมากที่สุด ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ